ว้าว เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ แกงเองเด้อพี่น้อง
ได้ซิมเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ
แซ่บ สวัสดีพี่น้อง พบกับโอมอีกแล้วกับปะไปเลาะ มา มื้อนี้มากินแกงหน่อไม้พี่น้อง นี่ สดฮ้อนๆ นำกัน ว้าว เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ แกงเองเด้อพี่น้อง ป๊าด หม้อใหญ่ แกงเพื่อพี่น้องสุคนเลยเพีย ใส่บักอึนำ โอ้ จะแซ่บบ่พี่น้อง มีข้าวเหนียวฮ้อนๆ เพีย กินข้าวแลงซุมกันมื้อนี้นะ ซดก่อนพี่น้อง ซิมว่าฝีมือตัวเองสิเป็นจั่งใด แซ่บ บ่ได้กินโดนแกงหน่อไม้ก็ได้ แซ่บอีหลี จ้ะ แกงใส่ผักกะแยง ใส่ผักอัน อิหยังก็ว่า ผักปัง แม่น ใส่บักอึนำ มันๆ มาเหอะนะพี่น้อง ข้าวแลง ข้าวแลง อากาศฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวมื้อหน้าเอาเมนูเย็นๆ มากินกัน แซ่บอีหลี มาเด้อ ครัวโซแน่ มากินแกงหน่อไม้นำกัน
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แม่นบ่ ได้ซิมแล้ว แซ่บหลาย
งอน
งอน งอนว่ะ เออ
เดี๋ยว
ได้ซิมเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บ
แซ่บ เดี๋ยวต่อ เดี๋ยวอันครัวโซแน่เพิ่นจะเฮ็ดอันลาวาอยู่
<laughs> ว่าสิเฮ็ดย่าง เออ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ได้ซิมแล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บ โอ้ ฝีมือปะ แซ่บอยู่ตลอด
Thank you.
<laughs> โอเคครับ บ๊ายบายครับ ฝากฝากไปรอดีเด้อ
ครัวโซแน่
แซ่บแซ่บแซ่บ
งอน ยัมมี่ อันนี้ภาษาอังกฤษมันว่าหยังกันนะม่อน แกงหน่อไม้นะ
Bamboo shoot
ซุป
Bamboo soup. Bamboo soup.
บักอึมันมัน
แม่น อึมันแก่ แก่เต็มที่ อึยายเตี้ยเนี่ย
บักอึยายเตี้ย
มันมาลักมาบ่เหรอ
แม่นอยู่ มื้อเฮาไปเล่นซีรีส์
เออ ลักบักอึแล้วมาเสย
ครับ อยู่กันอ้อมๆ แอมๆ ชวนแต่กันกิน
ค่ำมาตกแลงมาแม่นบ่ติ
มื้อนี้เฮ็ดหยังกินนี่นาติ
<laughs> ว่าตอนแลงนะ สิชวนหยังอีกนะ
<laughs> หาแนวแซ่บๆ มาซุมกับพี่น้องเดี๋ยวนั้นเนาะ
มาแซ่บๆ กับพี่น้องเด้อ หาแนวเฮ็ด
อาหารบ้านๆ เฮานี่บ่ได้กินโดน พอมากินแล้ว โอ้ แบบว่าคิดฮอดบ้านนะ ขนาดอยู่บ้านนี่ยังคิดฮอดบ้านอยู่ เป็นเมนูที่แบบว่าเฮากินแต่น้อยๆ เนาะ ฮ้อนคัก เหงื่อแตกเหงื่อแตนตอนนี้ อยู่หนองคายฮ้อนๆ 36 องศา แกงหน่อไม้ก็ฮ้อนๆ บัดนี้ โอ้ย เข้ากันดีคัก บ้านพี่น้องฮ้อนบ่น้อ คอมเมนต์มาเด้อ 36 มื้อหน้าพาไปเล่นน้ำโขงกันเด้อ เย็นๆ มื้อหน้าพาไปเล่นน้ำโขงพี่น้อง โดดน้ำเย็นๆ นั่งแช่น้ำพุ้นนะ
เอาแนวแก้บ่ล่ะ
มื้อใด
นี่นะ
มันบ่เข้ากันนะ
บ่เข้ากันวะ
จักหน่อย จักหน่อย จักหน่อยค่อยแก้
ทำมามีหาแนวแก้เลย
อากาศมันฮ้อน แซ่บอีหลีพี่น้อง บักอึมันมันดี ค่อยๆ กินเนี่ยพี่น้อง เพราะมันฮ้อน เดี๋ยวมันสิกินข้าวบ่แซ่บ คันว่าเฮาซดฮ้อนๆ เนาะ แกงเองเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเป็นอยู่ แกงหน่อไม้ง่ายๆ พี่น้องอยากเห็นเมนูใดบ้านๆ เฮานี่ คอมเมนต์มาเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง แล้วก็มาซุมกัน โอ้ เหงื่อแตกแล้วตอนนี้
อากาศฮ้อนคักเนาะ
แม่นอยู่ เอาน้ำแข็งมาใส่ไปได้บ่
เออ เทจวกลงหั้นโลด
โอ้ ฮ้อนอีหลี
น้ำหยอกกับน้ำบงนะ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
เข้าตา แจ่มคักพี่น้อง แกงหน่อไม้บ้านเฮา กินข้าวแลงซุมกัน เมนูที่แบบว่าคิดฮอดบ้าน แกงหน่อไม้บ้านๆ เฮาเนาะ แกงลาวๆ เฮา อ่ะ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อที่เข้ามากินข้าวซุมกัน แกงหน่อไม้ซุมกัน แล้วก็มาพูดคุย เข้ามาคอมเมนต์เนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ มื้อหน้าไปแล้ว เอ้ย มื้อนี้พอส่ำนี้ มื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่พี่น้อง รอเบิ่งเมนูแซ่บๆ จั่วๆ นำกันเด้อ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย